ครับ
สวัสดีคุณบีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณบีอายุเท่าไหร่คะ
32ค่ะ
32เกิดอะไรขึ้น
32
มันก็เกี่ยวกับการแต่งงานเนี่ยนะคะก็จริงๆจะเริ่มยังไงดีขอเล่าก่อนละกันนะคะว่าแต่งงานกับแฟนมาได้ปีหนึ่งแล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก่อนแต่งงานก็ได้มีแบบการคุยกันเรื่องของอนาคตกันวางแผนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามปกติทั่วไป
ครับ
ก็ตกลงกันว่าโอเคหลังแต่งงานเนี่ยก็จะต้อง สร้างครอบครัวมีบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะสร้างครอบครัวเพราะว่าจริงๆแฟนบีก็คืออายุเยอะเยอะแล้วค่ะ
เท่าไหร่คะโทษที
ครับ
ประมาณเกือบ40แล้วค่ะ
อ่า
เออ
ก็เขาก็คือแบบเหมือนอยากมีลูกอะไรอย่างนี้ก็คือแบบแต่งงานเพื่อจะแบบสร้างครอบครัวกันเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ติดอยู่ในเรื่องของที่อยู่ซึ่งก่อนแต่งเนี่ยก็มีการตกลงกันว่าเดี๋ยว จริงๆอะดูบ้านกันตั้งแต่ช่วงที่แพลนจะแต่งงานกันแล้วอะค่ะแต่ว่ายุ่งๆก็เหมือนกับ เวลามันก็ล่วงเลยไป ก็ยังไม่ได้ดูแบบซีเรียสพอหลังแต่งก็มีเวลาก็เริ่มดูไปก็ราบรื่นดีค่ะปกติแล้วก็ระหว่างนี้ที่ แต่งกันมาก็คือมีการตกลงกันว่าจริงๆจะเหมือนกับ เหมือนกับอยู่สองบ้านนะคะทั้งบ้านบีเองแล้วก็ของคอนโดของแฟนด้วยเหมือนสลับสลับอยู่กันไปแบบนี้อะค่ะจนกว่าจะหาบ้านได้
ครับ
ค่ะ
เหมือนก็เป็นปีแล้วก็ยังหาไม่ได้แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่ง เหมือนได้รับการยืนยันมาจากทางบ้านฝ่ายแฟนนะคะว่า เขาอยากให้ไปอยู่ด้วยกันหมดเลย ก็คือประมาณ5ครอบครัวเนี่ยค่ะ
เป็นบ้านใหญ่เลย
คือทางบ้าน ใช่เขาก็สร้างบ้านอะไรกันไปแล้วคือจริงๆอ่ะบีทราบเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่าทางแฟนบีเขาก็บอกว่าแบบคงไม่ได้ไปอะไรเงี้ยค่ะด้วยเหตุผลส่วนตัวของเขาด้วย
อืม
ก็นึกว่าอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นโมฆะไปแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้คือทางบ้านเขาก็ เหมือนกำชับมาว่ายังไงก็ต้องไปอยู่ซึ่งมันก็น่าตกใจมากสำหรับบีด้วยเพราะว่า ไม่ได้แพลนว่าจะต้องแบบเหมือนอยู่กันหลายครอบครัวแบบนั้นกับครอบครัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันเป็นยังไงคะหมายถึงว่ารวมกันอยู่ในบ้านหลังเดียวเลยหรือว่าอยู่อาณาเขตบริเวณเดียวกันแต่คนละบ้าน
แล้วมีหลายหลัง
พูดให้เห็นภาพหน่อยว่าบ้าน่มันเป็นยังไง
ใช มันจะอยู่กันยังไงคะ
ตอนนี้สร้างอยู่แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนลักษณะอยู่ในตึกเดียวกันคนละชั้นค่ะ
อืม
อ๋อคนละชั้น
เนี่ย
แล้วเมื่อกี้คุณบีบอกว่าแฟนคุณบีมีเหตุผลส่วนตัวว่าไม่อยากอยู่อันนี้พอจะบอกได้ไหมคะว่าเพราะอะไรทำไมเขาไม่อยากอยู่กับที่บ้านเขา
คือเหมือน เท่าที่เข้าใจนะคะคือเขาก็เหมือนเขาก็มีความต้องการที่จะแยกออกมาอยู่อยู่แล้วแบบเขาเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูง
โลกส่วนตัว
ก็
อืมอืม
อืม
ใช่แล้วก็ส่วนตัวบีเองก็
อืม
เป็น เหมือนกับก็มีแบบมีโลกมีสังคมของตัวเองเหมือนกันก็จริงๆแล้วก็จะดูเหมือนทันสมัยกว่าคนที่บ้านเขานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ขออนุญาตถามว่าเป็นครอบครัวคนจีนป่ะครับ
ใช่ค่ะใช่
โอเค
อืมอืม
แล้วตอนนี้ปัญหาที่คือเขาจะให้เราไปอยู่ใช่ไหมคะมี
ใช่ค่ะ
deadline หรือยังคะ
ก็จนกว่าจะสร้างเสร็จอะค่ะซึ่งก็น่าจะประมาณปีนี้มั้งคะคิดว่า
อ๋อภายในปีนี้
อืม โอเค
ค่ะ
แต่ว่าแฟนเราก็ไม่อยากไปอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่อยากไม่อยู่
เขาเหมือนแบบครอบครัวเขาคือผู้ปกครองใหญ่ที่สุดอะค่ะ
แต่ไม่อยากก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ไปอยู่ได้ไง เข้าใจป่ะพยายามยื้อพยายามที่จะไม่ไป แต่สุดท้ายบางบ้านบางครอบครัวที่เขาแบบ มันคือกงสีมันคือบ้านเดียวกัน ผู้หญิงแต่งเข้าครับ
ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงขนาดนั้นใช่ไหม
ยิ่งเป็นผู้หญิงอะแต่งเข้าด้วยถ้าเป็น ลูกเขาเป็นลูกสาวแล้วผู้ชายบางทีอาจจะได้แต่งออก ถ้าเป็นจีนเข้มๆนะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างคุณบีแต่งเข้าสถานเดียวจ้ะ
อืม
แล้วก็ต้องอยู่รับใช้พ่อแม่เขา
จ้ะ
แบบกุ๊กกิ๊กซวกจะเนี่ย
มียิ่งกว่านี้อีกไม่อยากขู่บีเลยอ่ะมัน เอาจริงนะ ความคาดหวังของครอบครัวคนจีนส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ใช้ส่วนใหญ่ก็ได้เดี๋ยวหาว่าผมเหมารวมนะที่ผมเคยเจอมา
ที่เป็นคนจีน conservative ต้องบอกอย่างนี้
conservative จีนนะ
อืม
เรื่องการมีทายาทเนี่ย นี่คือหน้าที่หลัก
ของ
แล้วของแต่ละบ้าน
อืม
โดยเฉพาะสะใภ้ แล้วการที่โอ้มันมีเรื่องหลานโปรดหลาน ชายหลาน
ยมยิมยมยิมยมยิม
มันโอ้โห
แล้วตอนนี้คุณบีคุยกับแฟนว่าอย่างไรคะเมื่อรู้ว่าเขาจะให้ไปอยู่แบบนี้
คือเพราะความเครียดมันเหมือนมันสะสมทั้งสองคนนะคะคือบีก็ไม่อยากไปกดดันเขาเยอะเพราะก็สงสารเขาเขาเป็นคนกลางด้วย
อืมอืม
อืม
แต่บีเองก็คือเครียดมากที่สุดแล้วอะแบบว่า เหมือนกับไม่ได้ plan ว่าชีวิตจะเป็นแบบนี้ด้วยอะค่ะแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับที่พี่เผือกบอกก็คือเป็นสไตล์นั้นแหละค่ะว่าแบบว่าอาจจะคือมันเหมือนมันมองเห็นอนาคตว่าอาจจะมีปัญหาแล้วมันก็เกิดความกังวลความกลัวตลอดคือช่วงนี้ก็แบบ
อืม
คือส่วนตัวบีไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแฟนนะคะคือทั้งสองคนรักกันดีแต่ว่าพอคิดถึงอนาคตแล้วมันจะมีความกังวลอันเนี้ยที่แบบย้ำคิดย้ำทำทุกวันว่าแบบโอ๊ยมันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดขึ้นแล้วแล้วมันไม่อยากไปแต่เราก็ไม่มี option อื่นนะคะก็เลยต้องโทรมาปรึกษาเพราะว่า
อืม
มันเหมือนมันไม่มีทางออกอยู่
แฟนทำงานกงสีที่บ้านด้วยป่ะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
อย่างเดียวเลย
ฮะโอ้โห
โอ
จบ้
ก็กงสีอีกอ่ะ
ถ้างั้นโอ้โห
ฉะนั้นเขาก็จะคุมอำนาจทั้งหมดอยู่แล้วค่ะอันนี้ก็คือถ้าเป็น conservative คนจริง
มันก็จะมีเงื่อนไขแหละว่าไงเขาก็ต้องกลับไปอ่ยู่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็
ใช
ไม่อยากจะบอกว่าทาง ที่เหลืออยู่คืออยู่ให้เป็นสะใภ้โปรดให้ได้เลยอะมัน
อติ
แต่อ่ะเดี๋ยวจะพยายามแชร์แล้วกันว่าเท่าที่
อาจจะไม่เกิดขึ้น เท่าไหร่แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะไม่
น่าจะไม่โปรดอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
โสดอยู่แล้วด้วยเหตุการณ์นี้ด้วยอะค่ะ
<laughs> เราสายแข็งอะสิ
บีไม่ไป
<laughs> ไม่ได้ปะ
ก็ไม่ไปอ่ะทำไมอ่ะ
คือ <laughs> อาบีจะถามอะไรอะถ้าเข้าคำปรึกษา
เออ
เออ
เลยถามคำ
ก็ถามว่าถ้า
เอาไงดีเหรอ
พี่จะทำยังไงเพราะว่า
โอเค
มันก็คือแบบถ้าอยู่กันไปแบบนี้มันก็ คงสร้างครอบครัวไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดจะ แยกกันไปอยู่ตัดสินใจสู้ตายกันสองคนก็ต้องผิดใจกับครอบครัวนั้นแน่ๆเลยเพราะว่าเขาก็เชิงยื่นคำขาดมาลักษณะหนึ่งแต่ถ้าเลือกที่จะต้องยอมไปอยู่จริงๆบีเองก็ไม่รู้ว่าจะรับมือได้ขนาดไหนแล้วก็จะ turn out ออกมาเป็นแบบไหนอะค่ะ
โอเค
โอเคถามใครก่อนคะ
ถามใครก่อนครับ
พี่เผือกค่ะ
เผือกไงบ้านคนจีน
สิ่งที่ผมจะแนะนำคืออะไรรู้ป่ะ รู้ว่านรกอ่ะแต่มันต้องไปอยู่อ่ะแล้วก็ไปอยู่ให้เห็นว่าอยู่ไม่ได้ นั่นน่ะเขาจะให้ออกได้ เข้าใจป่ะ
เขาไม่เห็นว่ามันเป็นนรกไง
คือ
สวรรค์ของเขาอะ
มันจะเห็นเพราะไม่
ไม่หมายว่าเพื่อนบอกว่าต้องไปอยู่ให้เขาเห็น
ไปอยู่ให้เห็นแล้วเห็นตรงไหนหรือป่ะเห็นที่เวลาเราป่วยหรือว่า
เราเครียด
เราเครียดเข้าโรงพยาบาลอ้วกหรือว่าลูกป่วยลูกเริ่มมีปัญหาแล้วลูกเริ่มอารมณ์รุนแรงหรืออะไรก็แล้วแต่
มันต้องรอถึงเบอร์นั้นเลยเหรอ
เท่าที่กูเห็นมานะมึง
เหมือนว่าเขาถึงจะเห็นกันว่าเออมันอยู่ไม่ได้จริง
คนที่จะเห็นคือบีนะ ซึ่งพวกเราเห็นแล้ว
คือ เห็นแล้วก็เคยเห็นมาน
เออต้องให้ไปถึงเบอร์นั้น
ยังไม่
ี่
บี
เข้าไปอยู่เลย
ครอบครัวคนจีน
อืม
ถ้าสมมุติว่าจะกั้นใจออกอ่ะ มันมี
อืม
แต่ก็จะต้องเข้าใจว่าหนึ่งไอ้กิจการกงสีอ่ะก็คงจะไม่ใช่
ๆโดนตัดถูกไหม
ก็คงจะไม่ได้ละ
โดนตัด
สอง จะไม่ใช่ลูกคนโปรดอ่ะ
ใช่เพราะว่ามัน
เพราะไม่ได้อยู่กับเขา
ใช่
อืม
แล้วก็ ถามว่ามีบ้านที่ออกไปอยู่ส่วนตัวได้ไหมมี แต่ว่าสามีคุณบีแข็งพอตั้งแต่แรกหรือเปล่าด้วย
ใช่เก่งพอที่จะหาเงินหาอะไรเองได้ไหมอ่ะ
ใช่ใช่เพราะ สุดท้ายมันวนกลับมาว่าบางทีกิจการกงสีก็เลี้ยงได้อย่างดีมากเลี้ยงทุกครอบครัวในตึกหลังนั้นได้อย่างดีมาก
อืม
มันก็เลยต้องอยู่ที่สามีคุณบีด้วย
แข็งพอไหม
ใช่
ความแข็งดังด้านจิตใจอะค่ะน่าจะพอแต่ว่าเขาเรื่องเงินอะไรเงี้ยก็ถูกควบคุมโดยกงสีอยู่ดีอะค่ะ
นี่ไงเขาไปไม่ได้
เพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้องเปลี่ยน mindset ตัวเองนะผมว่า ฉันอาจจะรอดก็ได้ ถ้าสมมุติว่าฉันลอง ไปกินข้าวโต๊ะจีนกับเขาสักครั้งแล้วเริ่มหาพันธมิตร คู่สะใภ้ที่คุยกันแล้วรู้เรื่องทางเดียวกันบ้าง หรืออย่างน้อย เราควรจะมีแบบเพื่อน ในบ้านหลังนั้นที่อาจจะอยู่ในครอบครัวอื่น
ไม่น่าได้เลยค่ะแบบว่า หมายถึงว่า
ไม่น่ามีเหรอ หรอมัน
กล้าให้ไปถึงสมมติถ้าจะมีการแบบแชร์เรื่องราวก็ไม่ค่อยไม่ได้เปิดพูดคุยกันแบบนั้นด้วยแล้วก็กลัวจะ เหมือนเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นด้วยอะค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะระบายยังไงด้วยเพราะว่า
อืม
ระบายกับแฟนเขาก็อึดอัดเขาเป็นคุณพ่อคุณแม่เขา ระบายกับเพื่อนก็ไม่อยากจะให้มันเป็นวงกว้าง
อ่า
มาก ไม่อยากจะไปพูดถึงผู้ใหญ่ไม่ได้หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะอืม
ถ้างั้นผมแนะนำได้อย่างเดียวเลยคือต้องมาหางานเองหักหักครับ ไม่มีทางอื่นเลยบี คำว่าหักคือ อาจจะไม่ได้ถึงกับโกรธเกลียดกันเนาะแต่ว่า
ออกมาสร้างตัวกันเอง
ออกมาเองแล้วก็ต้องตัดจากกิจการนะเท่าที่ผมประสบการณ์ผมเคยเห็นมาในแบบ
ขอ แยก
หลายๆครอบครัวอย่างเงี้ยก็ต้องออกมาเติบโตเองแล้วก็ ต่อสู้เองนะทำมาหากินเอง
อืม
นี่คือทางเดียวเลยอีกทางหนึ่งคือบีต้องเข้าไปอยู่ให้รู้ว่า มันนรกจริงหรือเปล่าสุดท้ายแล้ว สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์อาจจะทำให้บีรอดก็ได้อันนี้พี่พูดจริงๆนะ
ค่ะ
คือถ้าต้องเข้าไปอยู่จริงๆบียังไงก็ต้องเปลี่ยน mindset อาจจะไม่ต้องอยู่ให้เป็นคนโปรดก็ได้แต่ว่าไม่ใช่เป็นคนที่ พูดยากว่าจะให้ไปเอาชนะก็ไม่ใช่ว่ะ
มันเอาชนะได้
เอาตัวรอดอ่ะ
ให้อยู่ได้
เอาตัวรอดอ่ะ
เออ
มันไม่มีคอมโพมไมซ์หรอกในบางจังหวะ
ค่ะ
<laughs>
โอเคค่ะ
จ้ะ
คนต่อไปค่ะ
ใครต่อจ้ะ
เออพี่เติ้ลค่ะ
เออ ถ้าไม่สามารถแยกออกมาได้นะพี่จะพูดในมุมนี้แล้วกันว่าถ้าบีคิดว่ายังไงก็ไม่สามารถแยกกันออกมาสองคนดูแลตัวเองกันได้เพราะยังไงถ้าแฟนคุณบีต้องพึ่งพาอาศัย เรื่องการเงินจากบ้านใหญ่ พี่ว่า ก็ต้องลองไปอยู่ก่อนอย่างที่พี่เผือกบอก
อืม
เหมือนลองเรารู้อยู่แล้วแหละแต่ตอนนี้พี่ก็อาจจะรู้สึกว่าส่วนตัวพี่นะพี่อาจจะรู้สึกว่าบีอาจจะพอบีรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วอะ แล้วพอนี้พอเราจินตนาการไปมันอาจจะคูณความรู้สึกของบี ไปมากมากเกินกว่าสถานการณ์จริงที่มันจะอาจจะเกิดขึ้นนะบี
ค่ะ
เข้าใจปะเหมือนว่าบีรู้แหละเออบ้านนี้มันไม่เข้ากับเราหรอกแต่พอถึงไปอยู่จริง มันอาจจะไม่ต้องเจอเรื่องราวขนาดนั้นก็ได้นะในความรู้สึกพี่นะ หรือมันอาจจะเจอก็ได้แหละแต่ตอนนี้เรายังไม่อยู่ไงเราก็เลยคิดไปก่อนว่า
ค่ะ
มันก็คิดไปทางนั้นน่ะว่าไม่ได้แน่กูต้องตายแน่แต่จริงเรื่องราวมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นก็ได้นะอันนี้คิดในแง่ดีไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เราออกมาไม่ได้แล้วมันเราออกมาไม่ได้ก่อนอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องไปอยู่ก่อน แล้วก็ อย่างที่พี่เผือกบอกคืออยู่ยังไงลองดูว่าได้แบบ ปรับตัวแล้วแล้วมัน ได้ไม่ได้มันอึดอัดมันทรมานขนาดไหนซึ่งพี่มีทางว่า หรือว่าเราอยู่บ้านนั้นด้วยอ่ะแล้วสมมติถ้ามันมีเงินเก็บมีอะไรมากเพราะเราอยากมีบ้านอยู่แล้วกับสามีใช่ป่ะลองซื้ออีกหลังนึงไว้
อืม
เพื่อที่ว่าสมมติ เพื่อให้มันมาเจือจางความรู้สึกว่าถ้ามันแบบโอ้โหอยู่บ้านนั้นแล้วมันอึดอัดมากอ่ะเราอาจจะแบบเสาร์อาทิตย์เรามาอยู่กันสองคนบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะเสาร์อาทิตย์ออกมาคอนโด
ใช่ซึ่งพี่ว่าเขาก็ไม่น่าจะ
อ่ะ
โอ้โหขนาดว่าไม่ได้มึงต้องอยู่7 วัน24 ชั่วโมง
อืม
อย่างเงี้ย
เที่ยวไปเที่ยวมา
ใช่เพื่อให้มัน balance อ่ะแต่ว่าสุดท้ายถ้าอยู่แล้วมันไม่มีความสุขจริงๆแล้วแฟนบี ไม่มีทางออกให้บีอ่ะ ก็ต้อง ก็ต้องไม่อยู่บ้านนี้อ่ะ
ก็ต้องแยกกัน
บีเข้าใจพี่ปะ
จะแยกด้วยวิธีต้อง
อืม
จะออกมาด้วยวิธีไหนออกเดี่ยวหรือออก
เออ
เออ
คู่
ก็ต้องแล้วเออแล้วแต่
เออ
เออ
ตอนนั้นแล้วอ่ะ
ออกเดี่ยวหรือออกคู่
ใช่
เพราะมันหนักมันหนัก
เพราะว่า
มัน
มันหนัก
มันมาเป็นแพ็กเกจอ่ะ
ใช่มันไม่ใช่รักที่มันมากันแค่สองคน
ใช่คือตอนนี้คือ พี่ว่าแฟนบีเขาก็ต้องเข้าใจบีนะว่าถ้าสุดท้ายกูไปอยู่แล้วนะ แล้วกูก็ทำทุกทางแล้วเนี่ยที่พี่บอกกูปรับตัวแล้วกูไปอีกบ้านหนึ่งแบบแต่โอ้ไม่ได้จริงๆว่ะ
อืม อืม
ตอนนั้นก็ต้องบอกสาราเลิกอ่ะ สำหรับพี่นะเพราะว่า เราไม่ได้อยู่กับเขาแค่สองคนน่ะ ชีวิตเราอยู่กับเขาและครอบครัวเขาทางบ้านนะบี
พี่เติ้ลมันเหมือนแบบว่าสิ่งที่เราคาดฝันไว้เนาะเพราะว่าจริงๆแบบแต่งงานไปก็คิดว่ามันก็จะ happy อะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมันแบบปลุกแบบ ด้วยคำยืนยันคำนั้นว่าเราจะต้องไปอยู่มันก็เลยเหมือนกับยังรับไม่ได้มากกว่าด้วยอะค่ะ
แต่ว่าถ้าบียังไม่รู้ว่าเอ้ยถ้าบียังไม่ไปอยู่บีจะยังไม่รู้ไม่อยากให้บีแบบน้อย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 จนมันทำลายไปเลยทั้งที่ยังไม่เคยไปอยู่อะไรเงี้ย
อ่ะ อืมอืมอืม
อืม
ลองก่อนนะ
อืม
ค่ะ
อ่ะหอม
พี่หอม
เอ
พี่หอม
อ อืม
ถ้าเป็นพี่หอมเลยจะทำยังไงล่ะคะ
พี่จะดูว่าผู้ชาย ทำอะไรได้ขนาดพี่ดูคนกลางเพราะว่าอะไรเราเอาชีวิตคนเนี้ยต้องทำให้เรารู้สึกว่าปกป้องเราได้ที่สุด
อ่ะเกิดหอมแต่งกับแบบจีนจีนแบบ
โอ้โหอาม่าหงายหลังมึง
อาม่าหงายหลังใช่ดิ
แต่กูอ่ะจะไม่ไปเถียงกับเขานะที่เขาบอกผู้หญิงต้องแต่งอยู่กับบ้านหรืออะไรเงี้ยกูไม่เถียงนะแต่กูไม่ได้ทำ
อ่า อืม อืม
เพราะว่าพ่อ
ไม่เข้าแน่
เข้าได้เข้าได้แต่คือ ดูแฟนก่อนว่าโอเคเข้าให้นะแต่จะนั่งคุยกับแฟนเลยว่า มันคือความรักนะเราจะไปสู้ด้วยกันโดยการที่เข้าไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อึดอัดอ่ะ
ๆอืม ออกนะ
หอมจะถามอีกทีว่าหอมจะออกไปกับหอมไหม
อ่า
อืม
ถ้าเขายืนยันว่าเขาไม่ออก
อ่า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 
หอมก็โอเคงั้นทางเราอ่ะมันคือคนละทาง
ก็คือออกคนเดียวเออ
ไม่ใช่ละ
โลกเราไม่ได้เหมือนกัน
อ่าอนาคตมันคนละเส้นละ
ก็เลิกแล้ว
ใช่มีคนบอกว่าเนี่ยคุณบีจะเอาแต่เขาไม่เอาพ่อแม่เขาเหรอเราไม่ได้ไปทิ้งพ่อแม่เขานะ
อืม
อืม
พ่อแม่เขาก็คือพ่อแม่เขา
เข้าใจ
อืม
แล้วจำไว้เลยว่าทุกชีวิตมันคือชีวิตใครชีวิตมันเมื่อลูกแต่งงานนั่นคือครอบครัวของลูกพ่อแม่จะไปนั่งห้อยอะไรอยู่กับลูกอ่ะ
อืม แต่เข้าไปลองก่อน
เข้าไปเพื่อให้ความสบายใจว่าเผื่อเราอยู่ได้
อ่า
ให้รู้สึกว่า
ให้รู้ว่าเราเข้าไปแล้วนะพยายามแล้ว
เราเข้าแล้วว่าโอเค มันคนละครึ่งทาง
อืมโอเค
แต่ทีเนี้ยมันขึ้นอยู่กับคนของเราไงหอมถึงถามว่าคนของเราอ่ะมากับเราไหม
อ่า
แต่คุยเขาก่อนนะคุยก่อนว่าโอเค
ไปอยู่ลองดู
เราไม่ใช่แนวนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวบีอ่ะจะลองเข้าไปแล้ว
อืม ปีนึงอ่ะ
บีจะลองตัดสินใจว่าบีอ่ะอยู่ที่นั่นได้ไหม
อืม
ถ้าอยู่ได้บีจะอยู่แต่ถ้าบีอ่ะรู้สึกว่าอยู่แล้วอึดอัดเราจะคุยกันอีกทีนึงว่าเราจะเอายังไง
กับชีวิตเราต่อกับคู่เรา
กับชีวิตของเราต่อไปแต่อย่ามีลูกจนกว่าจะมั่นใจ
อืม
เออ
จำไว้เลยไม่อยากไปคุยกับเขาถ้าเขาไม่ออกเลิกกับคนนี้
หูย
คนนี้ไม่ใช่ไง
อ่า
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะแต่เขาไม่ใช่
อ่า
เพราะว่าแพ็กเกจที่
ก็มันไม่ใช่อ่ะจะฝืนยังไงจะไปเปลี่ยนพ่อแม่เขาเหรอไม่ใช่
มันไม่ใช่อ่ะ
อืมถูก
อืมเขาบอกว่ามันก็ต้องมีคนที่เขาชอบ
เขามาทั้งก้อนเขามาทั้งก้อนแบบนี้เอาไหมก้อนเนี้ย
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่ออกไปกับเราอ่ะเราต้องถามว่าเราเอาไหมก้อนนี้ซึ่งคำตอบเราคือไม่เอาก้อนนี้ถ้าไม่เอาก้อนนี้เราไปหาก้อนใหม่
อืม
โอเคเนาะ
ขอให้ทุกการตัดสินใจออกมาดีที่สุดนะคะคุณบี
ขอบคุณมากเลยค่ะ
คร
ค่
ค่ะ
ั
ะสวัสดีค่
บครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
โอ้ยคุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ